Humans taste good.
สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์นะฮะกลับมาพบกับผมขี้โม้จังนะฮะวันนี้วันพฤหัสนะฮะแน่นอนครับมี patch ใหม่เข้ามานะฮะพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ๆหลายอย่างนะฮะอย่างแรกครับตรงชื่อเสียงนะฮะก็มีการเปลี่ยนสัญลักษณ์นะฮะหลายอย่างมีการเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตานะฮะอย่างแรกเราไปดูที่ร้านค้าใบเรียกอัศวินกันเลยครับ นั่นนะฮะดนตรีใหม่นะฮะเอฟเฟกต์จะคล้ายๆใครเคยเล่นญี่ปุ่นนะฮะ จะรู้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับสองร้อยห้าสิบ ruby อันนี้นะฮะอันนี้ยี่สิบห้า ruby ครับ รวมถึงเมื่อคุณเปิดหนึ่งเนี่ยผมเปิดไปชุดหนึ่งนะฮะแต้มก็จะขึ้นนะฮะ น่าจะประมาณ หกครั้งน่าจะได้เต็มเกรดนะเต็มเกรดก็จะได้อะไรฮะก็จะมีกล่องนะฮะ เหมือนเป็นกล่องปลอบใจความซวยนะฮะ อย่างอันนี้ก็คือสุ่มอย่างหนึ่งเขาเรียกว่ากล่องของขวัญของโคอี้นะฮะอย่างเมื่อคุณถึงระดับ B นะฮะ ก็จะสุ่มหนึ่งในห้าอย่างนี้นะฮะอย่างต่ำก็คือหกแสนทองนะฮะแล้วก็ใบเลือกอาวุธของซีก็จะเป็นอาวุธสองร้อยสิบนะฮะคลาสสองร้อยสิบเครื่องป้องกันของเนียนี่น่าจะ น่าจะร้อยยี่สิบห้านะฮะเป็นคลาสร้อยยี่สิบห้านะฮะ แล้วก็ option ต่างๆนะ option จะด้อยกว่าของ เจ็ดเค นิดนึงนะฮะ หรือจะได้ใบเลือกธาตุสี่ดาวหรือเลือกอัศวินห้าดาวนะฮะ สูงขึ้นไปหน่อยครับซวยมากกว่าเดิมนะฮะ หรือเปิดเยอะกว่าเดิมนั่นเองนะฮะเหมือนการแต้มสะสมให้ลูกค้านะฮะ ก็มีลุ้นใบเรียกเซเว่นไนท์สี่ดาวนะใบเลือกอัศวินห้าหกดาวเลือกธาตุนะฮะ ใบเลือกเรียกนะไม่ใช่เลือกอุปกรณ์เซเว่นไนท์แล้วก็ร้านสองแสนทองนะฮะ แล้วก็ระดับ S ครับผมใบเรียกสี่จักรพรรดิครับใบเรียกเซเว่นไนท์ใบเลือกอัศวินหกดาวใบเรียกอัญมณีก็คือสุ่มหนึ่งในจำนวนของต่างๆนะก็จะแบ่งเป็นระดับระดับไปนะฮะ สุดที่ระดับ S นะฮะ นั่นแหละครับนั่นก็คือกล่องของขวัญของโคอี้นะฮะมากับร้านค้าใหม่นะฮะน่ารักเสียงฟุ้งฟิ้งนะฮะ นะฮะฟีเจอร์ต่อไปนะฮะเราไปดูที่ Guild War ครับตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นนะฮะเรียกน่าจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายของซีซั่นนี้นะฮะ list แบนอาทิตย์ที่แล้วหลังจากแบนโป้ลูดี้หมิงหมิงแล้วก็สไปนะ อาทิตย์นี้ครับไม่มีตัวละครถูกแบนนะฮะเรียกว่าใส่กันเต็มได้เลยนะฮะ ก็มาลุ้นกันในโค้งสุดท้ายได้นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของชุดคอสนะฮะ ชุดคอสปืนฉีดน้ำนะฮะที่ เราเล่นกิจกรรมเก็บด่านหกสิบกูฟี่นะฮะเพื่อเอาชุดวิกตอเรียกับสนิปนะฮะ ผมก็ยังไม่ได้เช็คเนาะของผมเข้าหรือยังนะฮะชุดนะฮะ
But I also don't.
ก็คือมันจะส่งในอาทิตย์นี้นะฮะแต่ไปเช็ค
Don't hesitate, kiddo.
ในเว็บบอร์ดบางคนก็ได้แล้วบางคนก็ยังไม่ได้นะ ผมก็มาดูก่อนอ่าผมผมได้แล้วฮะ
Don't hesitate, kiddo.
เอ๊ะได้หรือยังอย่างนี้เรียกได้หรือยัง เหมือนจะยังไม่ได้นะ
Don't hesitate, kiddo.
อ่าเนี่ยครับ นี่คือวิกตอเรียนะฮะก็ยังไม่ได้นะ ไปดูสนิปได้ยัง ก็เรียกว่าไม่ได้กันหลายคนมากนะฮะ เหมือนระบบมันมีปัญหานะ น่าจะมีการให้ภายหลังนะ อย่างสนิปนี่ไม่ขึ้นในร้านค้าเลยนะ หาก่อน หรือผมตาลายไม่รู้นะ อ๋อผมไม่มีสนิปเปอร์มันจะอยู่ช่องดำ อ่า เนี่ยสนิปเปอร์นะฮะ
Sounds like fun. I'm down.
เท่ากับผมยังไม่ได้นะ เพราะว่ามัน ขึ้นเหมือนยังไม่มีนะฮะ นั่นแหละครับ ยังไม่ได้ฮะ ถ้าได้เป็นชุด
Sounds like fun.
มัน จะขึ้นว่าเหมือนเรามีอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะ
I'm down.
ก็สวยเหมือนคนอื่นนะฮะ สบายไปนะฮะ ต่อไปครับ การมาของอัศวินใหม่นะ รวมถึง raid นะฮะ ก็เป็นลิปโป้กับแบ็คโรสนะฮะ แบ็คโรสนี่เรียกว่าโหดมากนะฮะ เดี๋ยวจะรีวิวกันในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับ ต่อไปครับทีเด็ดครับ กิจกรรม สองร้อย วันฮะ ก็ง่ายๆครับ เล่นง่ายๆฮะ ก็ login เรื่อยๆนะฮะ ไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยฮะ สูงสุดนะ ก็จะเป็น สี่สิบเก้า วันนะ กิจกรรมรอบนี้ครับ เดือนครึ่งกว่าๆนะฮะ เจ็ดอาทิตย์นั่นเองนะฮะ เกือบสองเดือน อย่างวันนี้วันแรกเนี่ย ก็จะได้ใบเรียก ใบเลือกนะฮะ อัศวินสายโจมตีหกดาว ผมก็เลือกน้องเสี่ยวมานะ ให้ขาดเซอินอะไรก็ไปเลือกกันนะ เนี่ยฮะ หนึ่งอาทิตย์นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะ วันที่สอง พรุ่งนี้เราก็ได้สองหมื่นทอง ไปเรียกค่าอะไรต่างๆนะ เรียกอัศวิน อาทิตย์ที่สองวันที่แปดนะฮะ ก็จะได้ใบเลือกอัศวินสายฮิวนะฮะ หกดาวนะ ก็เลือกได้เลยนะ ใบเรียกอัญมณีต่างๆนะฮะ ที่ต่อไปก็เป็นธาตุดินนะฮะ ใบเลือกเหมือนกันนะครับ เนี่ยฮะ ยี่สิบสองวันสายเวทนะฮะ ก็จนครบห้าสายครับ สายสมดุลนะฮะ เลือกหกดาวไปทำได้เลยนะ และอันนี้ครับ วันที่สามหกก็คือสายไหนก็ได้ครับ เอาที่สบายใจนะฮะ ให้เลือกได้เลย และอันนี้เด็ดมากฮะ วันที่สี่สิบสามครับ ใบเลือกพิเศษสี่ดาว ถามว่ามีอะไรบ้าง ตามรูปครับผม ก็เป็นใบเลือกเซเว่นไนท์และสี่จักรพรรดินะครับ แต่ไม่สามารถจะเลือกฮิปโป้ได้นะ รู้สึกนะ แล้วก็สุดวันสุดท้ายก็เป็นใบเลือกอุปกรณ์เซเว่นไนท์นะ นั่นก็คือกิจกรรมสองร้อยวันทีเด็ดนะฮะ ต่อไปครับผม มาดูกันที่ประกาศครับผม อ่า อัปเดตสวินใหม่ Black Rose นะครับ ก็จะมีกิจกรรมนะฮะ Get Back Black Rose นะ Get Back Rose จะ Back สองทีทำไมนะ เมื่อคุณได้นะฮะ อัศวิน Black Rose นะฮะ จากใบเรียกสิบใบนะฮะ สองร้อยห้าสิบ รูบี้นั่นเองนะครับ ก็ภายในวันที่ ยี่สิบแปด ถึงอัปเดตอาทิตย์หน้านะฮะ ก็จะได้ไปเลยครับ ใบเรียกอัศวินธาตุสี่ดาวนะ รวมถึงเมื่อคุณทำ Black Rose ถึงเลเวล สามสิบ นะฮะ ระดับหกดาวแล้วเนี่ย ก็ได้ใบเรียกอาวุธหกดาวนะฮะ ก็กิจกรรมหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็อย่าลืมไปทำกันนะ ถ้าใครได้ Black Rose นะ เพราะยังไงทำอยู่แล้วล่ะ ถ้าได้มานะ ฉลองเปิดร้านค้าใบเรียกนะฮะ ก็อันนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะ กิจกรรมหนึ่งอาทิตย์เหมือนกัน ก็จากตอนแรกถ้าเรียกใบเดียวเนี่ยมันจะเสีย สามสิบ รูบี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ยี่สิบห้า รูบี้ทุกครั้งนะฮะ ก็กิจกรรมอันนี้ยาวหน่อยครับ ถึงพฤษภาเลยฮะ สิบเก้า พฤษภานะฮะ เกือบหนึ่งเดือนประมาณสามอาทิตย์นะฮะ เคลียร์ dungeon รายวันสามครั้งรับใบเรียกธาตุไปเลยนะ ก็ภายในเจ็ดวันนี้ฮะ อาทิตย์นี้ฮะ เมื่อคุณเคลียร์ dungeon รายวันนะฮะ น่าจะไม่จำกัดระดับนะฮะ สามวันในเจ็ดวันขึ้นไปเนี่ยก็ได้ไปเลยฮะ เหมือนของฟรีฮะ อัศวินธาตุสามดาวนะฮะ ก็อันนี้น่าจะได้ทุกคนอยู่แล้วนะสำหรับ player ที่เล่นบ่อยๆนะฮะ ของขวัญของโคอี้นะฮะ มีโอกาสได้รับหนึ่งบวกหนึ่งนะฮะ โคอี้ก็คือกล่องของขวัญที่ได้จากแต้มสะสมในการเปิดการ์ดนะฮะ อ่า เมื่อคุณได้ เช่นถ้าคุณได้เปิดกล่องระดับ S เนี่ยสิบรอบนะฮะ ก็มีสิทธิ์จะได้รับเพิ่มอีกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอันนะ มีโอกาสนะฮะ เดี๋ยวขออ่านละเอียดนิดนึงนะฮะ ก็คือเหมือนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะฮะ เมื่อคุณแลกกล่องหนึ่งกล่องเนี่ย คุณก็จะได้กล่องฟรีหนึ่งกล่องนะ น่าจะแบบได้เลยนะ Get another เนี่ยได้เลยนะฮะ ก็เรียกว่าสำหรับสายเปิดก็เฮฮานะ อย่างนี้สบายไปนะ ก็ raid นะ raid ก็เวลาเดิมนะครับ ต่อเป็นร้านค้าของอลิสนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับสายเติมฮะ รอบนี้นะครับ ก็กากฮะ เป็นทองครับ เนี่ยฮะ เพียครับ เพราะอันนี้ผมได้แล้วนี่หว่า ผมยังไม่รับนะฮะ ก็ซื้อกล่องเมไปนะ นั่นนะฮะ กิจกรรมกล่องเมก็อย่าลืมซื้อกันนะครับ ก็คุ้มที่สุดแล้วนะฮะ ในเกม Seven Knights นะ อยู่ตรงช่องอื่นๆนะครับ เลือกกล่องแบบพรีเมียมนะครับ ถ้ากล่องแบบธรรมดามันจะคุ้มน้อยกว่านะ ใช้กล่องเมพรีเมียมดีกว่านะ กล่องคุกกี้มันจะกากกว่าหน่อยนะ ก็อย่าลืมไปซื้อกันนะ ซื้อหาการสามร้อยกว่าบาทอุดหนุนเกมแล้วก็ได้ของในราคาที่คุ้มค่าหน่อยนะฮะ แต่ถ้าใครเป็นสายฟรีแบบไม่อยากเติมอยู่แล้วเล่นสนุกสนุกก็ไม่ต้องเติมนะครับ เอาที่สบายใจนะฮะ กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมนะฮะ ด่านแปดด่านเก้านะฮะ ก็กุญแจคงเดิมครับ ใช้สองดอกเหมือนเดิม แต่ว่าที่เปลี่ยนไปคือเมื่อคุณกด Hot Time เนี่ย ผมยังไม่ได้กดนะวันนี้ ถ้ากด Hot Time เนี่ย ด่านแปดด่านเก้ามันจะคูณสองทองให้คุณด้วยนะครับ โอ้เรียกว่าอิ่มไปเลยอย่างลงด่านเก้าเนี่ย ปกติได้รอบละสองพันกว่านะฮะ ก็อาจจะได้รอบละสองพันกว่า แล้วก็รางวัลธรรมดาถ้าไม่ตกการ์ดตกอะไรก็จะได้ประมาณสี่พันกว่าเนี่ย คุณก็จะได้คูณสองมาเลยก็เป็นแปดพันกว่าต่อรอบนะ ถึงจะใช้สองแจนะ ก็เรียกว่าสุดยอดไปเลยนะ แล้วก็มีการเปลี่ยน interface ในหน้าผจญภัยครับผม อ่า เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ ต้องลองให้ดูครับ ไม่งั้นไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวดูตอนรับรางวัลครับ จะมีเพิ่มเติมนิดหน่อยนะฮะ ด้านบนนี้ไม่ต้องสนใจนะ เหมือนเป็นก๊อป ก๊อป ก๊อปหน้า layer ของญี่ปุ่นมา แล้วเหมือนตรงเนี้ย ถ้าญี่ปุ่นของมันจะตก มันจะเป็นคนละระบบกับเราเลยนะ มันจะตกมากกว่าหนึ่งอย่างนะ แต่ของเรายังตกอย่างเดียวอยู่นะฮะ ก็มาดูกันว่ามันจะตกเป็นยังไงนะฮะ อ่า ใกล้แล้วอีก wave หนึ่งนะครับ อย่างเงี้ยยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวรอดูตอนของตกนะฮะ อ่า อย่างเงี้ยเราได้ทองหมดถูกป่ะ เดี๋ยวดูตอนจบฉากครับ
Playtime!
มันจะมาเป็นหีบเหล็กครับ ก็คือตกเป็นอะไรก็ตามจะเป็นการ์ดเป็นตัวเป็นอะไร มันก็จะมาอยู่ในหีบเหล็กหมดเลยนะ นั้นอย่าไปงงอย่าไปตกใจ เอ๊ะทำไมเราตกทองทำไมมันหีบมันมานะ นั่นก็คือทั้งหมดของกิจกรรม patch นี้นะครับ แล้วก็อย่าลืม login ให้ครบทุกวันนะ กิจกรรมดีๆ ไม่ได้มีบ่อยๆนะ แล้วก็กล่องเมนะฮะ แนะนำครับ ทั้งหมดคือกิจกรรมสำหรับอาทิตย์นี้นะฮะ รวมถึงใครอยากดูรีวิว Black Rose แบบเต็มนะฮะ ติดตามต่อได้ในคลิปหน้าเลยฮะ เดี๋ยวผมจะทำแยกไว้ให้นะสำหรับเจ๊ Black Rose ที่หลายๆคนรอเหลือเกินนะ เธอตู้มมากนะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูกันก่อนนะครับ โหมันอยู่ทวีปอะไรวะ หาก่อน แป๊บหนึ่งนะฮะ น่าจะไอชาหรือเปล่า ไม่ใช่ไอชาวะ ฮึบฮึบฮึบ นะเดี๋ยวให้ดูโมเดลกันคร่าวๆก่อนนะ หา Black Rose ไม่เจอ ใครรู้อยู่ตรงไหนส่งโทรจิตมาหน่อย นะ อย่าบอกว่าเป็นอัศวินทั่วไป นี่ครับ อยู่กลุ่มเงาเลยฮะ เรียกว่าไม่ข้องเกี่ยวกับใครฮะ Black Rose นะ passive ติดตัวนี้ก็โหดนะฮะ รวมถึงท่าต่างๆนะฮะ รวมถึง action ต่างๆ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ ชอบใจกด subscribe ไว้ได้นะครับ รวมถึงช่องทางสนับสนุนใต้คลิปนะฮะ ส่งเพิ่มเติมดูกันได้นะครับ ไงพบกันใหม่คลิปหน้ากับผมคิโมจังครับผม สวัสดีครับ